สวัสดีครับ ที่เห็นนี้คือคอนโดไส้เดือนพัน AF ของผมนะครับ เป็นสามกระบะสามกระมังแรกของผมนะครับ ซื้อมาสามขีดนะครับ มาทดลองเลี้ยงดูนะครับ ซื้อมาจากคุณเอกสกลนะครับ ที่ในเมืองสกลนครนะครับ โอเคนะครับ อาหารของมันนะครับ ก็คือขี้วัวนะครับ ขี้วัวบ้านนะครับ ไม่ใช่ขี้วัวนมนะครับ <laughs> ขี้วัวขี้วัวนมมันหาไม่มีครับแถวๆนี้นะครับผม นะครับ อันนี้จะเป็นผมต่อตัววัดอุณหภูมินะครับ เต็มเทอร์โมมิเตอร์นะครับผมวัดอุณหภูมินะฮะขณะนี้อุณหภูมิที่อยู่ในอุณหภูมิเอ่อที่อยู่ในกระบะกระมังอันนี้นะครับ ก็คือ ยี่สิบหกจุดเจ็ด องศานะครับผมนะครับ ตัววัดอุณหภูมินะครับได้ไฟจากแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับผม ตัวนี้ผมต่อเอ่อน่าจะเป็นกี่ S เนี่ย ประมาณ สาม S หรือ สี่ S นี่แหละครับ เอ้ยโทษทีครับ สาม S นะครับ สาม S แต่ว่าไม่แน่ใจว่ากี่ P นะฮะอาจจะเป็น สอง P หรือ สาม P ก็ได้นะครับขณะนี้แรงดันอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับ ได้ไฟจากโซลาร์เซลล์นะฮะโซลาร์เซลล์ที่อยู่ฝั่งนอกด้านนอกนั้นนะครับผมนะฮะก็ต่อเข้ากับตัวมีตัว บี เอ็ม เอส นะครับ อันนี้อันนี้คือ บี เอ็ม เอส ขนาด ยี่สิบ แอมป์นะครับ ยี่สิบ แอมป์นะครับ อันนี้จะเป็นถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะเป็นถ่านมือสองนะครับ ที่ผมซื้อมาจากใน Facebook นะครับผมอันนี้อันนี้แรงดัน สิบสองจุดหนึ่ง โวลต์นะครับนะก็จ่ายไฟออกมาให้ตัวเทอร์โมมิเตอร์ตัวนี้นะครับดิจิตอลเทอร์โมมิเตอร์นะครับผม แล้วก็ตัวเซนเซอร์เทอร์โมมิเตอร์นะครับก็ปักเข้าไปในขี้วัวนะฮะขี้วัวในกระมังนี้นะครับผมนะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะฮะผมจะให้ดูข้างในนะฮะว่าไส้เดือนมันอยู่เป็นปกติหรือเปล่านะผมเลี้ยงมาตั้งแต่วันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะหกสิบสี่นะครับผมวันนี้วันที่หกก็คือเลี้ยงมาได้สามวันแล้วนะฮะหกมกราคมหก หกสี่นะฮะผมเลี้ยงมาได้ สามสี่ วันแล้วนะครับผมนะมีทั้งหมดสามกระมังนะฮะครับทดลองเลี้ยงครับ เริ่มต้นที่สามขีดนะครับ ขีดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ซื้อจากพี่เอกสกลนครเอกสกลนะฮะโอเคขอบคุณนะครับผม